สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูบิตคอยน์ในระยะยาวนะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้นะครับมีสัญญาณที่ดีมากๆของบิตคอยน์เกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือเส้นสีเขียวตรงนี้ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปเนาะตอนนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับถ้าเรามาย้อนดูในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 2019 นะครับพอมันเกิดขึ้นนะครับแน่นอนนะมันไม่ได้พุ่งขึ้นไปเลยเนาะมันอาจจะมีย่อลงมาบ้างนะครับแล้วมันค่อยขึ้นนะครับหรือจะเป็นแบบปี 2015 นะครับที่เกิดขึ้นปุ๊บมีการย่อลงมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆอดใจรออีกนิดนึงนะครับเราเพิ่งเกิดนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปเลยเนาะก่อนที่บิตคอยน์จะตกนะครับ ช่วงระยะเวลานี้จำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่ามันเกิด 3 day death cross จำได้ไหมครับผมเคยบอกไปแล้วเนาะว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะตกเลยนะมันเกิดขึ้นมันอาจจะมีพุ่งขึ้นมาได้นะครับเป็นการหลอกคนให้คนคิดว่ามันจะกลับขึ้นไปแต่สุดท้ายเนี่ยพอผลโดยรวมเรามาดูแล้วเนี่ยผลสุดท้ายมันจะไปตามทิศทางที่มันเกิดตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคือเรายังมองขึ้นได้อยู่ในระยะยาวถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยมันเพิ่งเกิดสีเขียวขึ้นนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเราไปวัดของปี 2015 ตอนที่มันเกิดสีเขียวขึ้น มันใช้เวลา 193 วันนะครับกว่ามันจะพุ่งขึ้นไปจริงๆตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งเกิดสีเขียวมาได้กี่วันครับเราเพิ่งเกิดสีเขียวมาได้แค่ 20 วันเองนะครับยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำดังนั้นผมจะมาคอยบอกหลายๆคนนะครับที่ค่อนข้างใจร้อนนะครับอยากจะได้เงินเร็วนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าการได้เงินเร็วมาเนี่ยคุณก็จะเสียเร็วเหมือนกันนะคุณต้องอดทนนิดนึงนะครับมันเป็นเงินเย็นนะครับเงินที่เรานำมาเล่นหุ้นเล่นทองคำหรือว่าเล่นอะไรก็ตามเนี่ย พวกเนี่ยมันเป็นเงินเย็นเราควรจะเล่นมันแบบใจเย็นๆนะครับไม่ควรจะไปรีบร้อนเนาะถ้าเราไปรีบร้อนหรือว่าไปอะไรมากมายเนี่ยผมว่าเราจะเสียมากกว่าได้นะครับ แต่ว่าโดยสรุปแล้วนะครับผมคิดว่าสัญญาณตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยหลอกนะครับแล้วก็ ยังมองขึ้นอยู่นะครับในระยะยาวเนาะเดี๋ยวมันขึ้นไปถึงไหนเนี่ยผมเริ่มขายแล้วผมก็จะมาทำคลิปบอกนะครับแต่ผมจะไปบอกคนในห้องซิกก่อนเช่นเคยนะครับใครที่สนใจสมัครเข้าห้องซิกนะครับก็สามารถแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.